วันนี้จะมาสอนวิธีการควงหมุนดาบแล้วฟันค่ะ สวัสดีค่ะ wanwan เองค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial วันนี้มาพร้อมกับดาบคาตานะซ้อมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมาสอนท่าการ ควงหมุนดาบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การควงดาบคาตานะนะคะ ง่าย ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะหรืออาวุธอื่นๆนะคะ วิธีการควงนะคะ อย่างเช่นเราหมุนไปข้างหน้า นะคะ เราก็จะมีการหนีบช่วงนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไว้ให้แน่นๆนะคะ นิ้วอื่นคลายออกได้นะคะ ถ้าเราควงไปข้างหน้าอย่างนี้ เวลาไปนะคะให้เอาปลายดาบ ทิ่มไปข้างหน้า จากนั้นนะคะคลายนิ้วอื่นออกนะคะ พอทิ่มไปเสร็จปุ๊บ หงายฝ่ามือนะคะ จนดาบปักลงพื้นนะคะ แล้วเหวี่ยงดาบกลับมาแล้วกำนะคะหนึ่งสองสามกำ นะคะ หงายข้อมือ หมุนกลับมาแล้วกำนะคะ เวลากลับหลังนะคะ ก็คือ เราก็จะ กระตุกดาบไปข้างหลังลักษณะนี้นะคะ จากนั้นคลายมือออกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม หงายมือทิ่มดาบลงนะคะ แล้วดึงกลับมาปั๊บนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนดึงกลับมานะคะ ให้บิดคมดาบออกข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ ลง กลับ ลักษณะนี้นะคะ ควงหน้า ควงหลัง นะคะ จะหน้าหลังก็ได้ นะคะ หน้าหลัง หน้าหลัง เวลาที่เราควงดาบนะคะ มืออยู่กับที่ก็ได้ หรืออาจจะมี movement ก็ได้ สังเกตนะ ถ้าเราขยับมือขึ้นลง มันจะดูรอบการควงมันมากขึ้นนะคะทำให้ดู มีอะไรมากขึ้นนะ วันนี้สอนอีกท่านึงก็คือการควงหน้าแล้วไปหลัง แล้วขึ้นหัวแล้วฟันนะคะ ฟันจับสองมือฟันนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ คือจับดาบคาตานะไว้นะคะจะนี้อยู่มือขวานะคะ ก่อนจะไปข้างหลังให้เรามาข้างหน้าก่อน เอาดาบอ้อมผ่านหน้านะคะ ผ่านหน้าแค่นี้ นะคะ จากนั้นนะคะ ทิ่มดาบไปข้างหลังนะคะ แล้วหมุนหลังขึ้นหนึ่งรอบนะคะ ผ่านหน้า ทิ่มหลัง หมุนขึ้นหนึ่งรอบปั๊บ หมุนปั๊บ หมุน นะคะจากนั้นพอหมุนหนึ่งรอบเสร็จแล้วนะคะให้เอาดาบอ้อมมือเนี่ยอ้อมหัวเลยดาบอยู่งี้อ้อมหัว แล้วจับฟันผ่านหน้า ไปข้างหลัง หมุนหนึ่งรอบ เอาแขนอ้อมหัว ดาบอยู่ข้างๆนะคะแล้วบิดปลายดาบมาฝั่งขวามือแล้วจับคู่แล้วฟัน นะคะหนึ่งสองขึ้น แล้วฟัน ถ้าเพิ่มเติมก็คือมีการหมุนตัวนะคะอย่างเช่น หนึ่งสองขึ้นตอนขึ้นหัวให้เราก้าวหมุนจับดาบแล้วฟันค่ะ หนึ่งสองขึ้นหัวจับดาบแล้วฟันหนึ่งสองขึ้นหัวจับดาบฟันนะคะไม่ว่าจะเป็นฟันต่อเนื่องท่าไหนก็ได้ให้เรานำท่าที่เคยเรียนนะคะมาใส่เพิ่มได้เองเลยนะคะและนี่ก็คือท่าการควงหมุนดาบในวันนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็คือท่าการควงดาบคาตานะง่ายๆนะคะสามารถนำไปใช้กับการฝึกซ้อมได้นะคะไม่ว่าใครจะซ้อมแสดงโชว์ซ้อมไว้ใช้จริงนะคะสามารถใช้ได้หมดแต่เวลาที่เราควงดาบจริงให้ระวังระวังหน่อยนะคะไม่ต้องรีบทำนะคะจะเกิดอันตรายได้ค่ะ save save ตัวเองด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาหาวานได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ